ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องบอกท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิว เมืองปากซองนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็เรามาตลาดเมืองปากซองนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในปากซองนะครับ ก็ละแวกนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นตลาดใหญ่ที่สุดนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เราก็เดินทางมาซื้อของนะครับ เราก็เลยมารีวิวให้ทุกคนได้ดูว่าตลาดปากซองมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็เราก็จงบอกกันนะครับว่าเราก็จะรีวิวไปแบบไม่เจาะลึกรายละเอียดมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นผ่านๆแล้วกันนะครับ เราก็จะใช้มุมสูงเป็นหลักนั่นเองนะครับ เราก็ไม่ได้เดินให้ทุกคนได้เห็นนะครับ เราก็ใช้มุมสูงเป็นหลักนะครับ ก็ต้องบอกว่ามารีวิวในเมืองปากซองนั่นเองนะครับ ก็ถนนหนทางมันเป็นยังไงนะครับ วัดวาอาราม มันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เมืองปากซองก็เป็นเมืองที่ก็ต้องบอกว่าหลายครั้งนะครับที่เราเคยมานะครับ ตอนครั้งนี้ก็ได้ถ่ายทำหรือว่าถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้เห็นว่าบ้านเมืองเราก็น่ามากินมาช็อปมาเที่ยวเหมือนกันนะครับ ถึงแม้มันจะเป็นบรรยากาศที่แบบว่าไม่เหมือนในเมืองกรุงสักเท่าไหร่นะครับ แต่ภาพบรรยากาศที่เรามองเห็นก็ค่อนข้างจะอบอุ่นนะครับ ไม่แออัดมากเท่าไหร่นะครับ ก็ทุกคนสโลว์ไลฟ์นะครับ ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ไม่ต้องรีบแซงกับใครนะครับ ใช้ถนนแบบสะดวกสบายนะครับ เพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ นี่ก็คือเส้นปากซองนั่นเองนะครับ ก็จะลงไป ตอนนี้เราอยู่กันที่กมที่ห้าสิบหรือว่าหลักห้าสิบนะครับ ก็จะลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่เมืองปากซองนะครับ ภาพบรรยากาศก็ค่อนข้างจะไม่แออัดนะครับ เหมือนในเมืองใหญ่นะครับ รถก็ค่อนข้างจะโล่งไม่ติด เหมือนในเมืองกรุงนะครับ ตอนนี้เราก็มารีวิวได้มีโอกาสได้มาทำวิดีโอให้ทุกคนได้เห็นว่าบ้านเมืองที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้ โอบอ้อมไปด้วยภูเขามันเป็นยังไงนะครับ ถึงบอกว่าอากาศที่นี่ค่อนข้างจะเย็นทั้งปีนะครับ ไม่แม้กระทั่งเดือนเมษาก็ยังอากาศดีนะครับ ต้องบอกว่าปีไหนก็อากาศดีทั้งปีนะครับ ที่เมืองปากชองแดนหนาวของลาวใต้นั่นเองนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้ทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศที่หนาวเย็นนะครับ ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศค่อนข้างจะสดชื่น อยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสเองนะครับ เราดูภาพบรรยากาศ นี่ก็คือภาพบรรยากาศตัวเมืองปากซองนั่นเองนะครับ ซึ่งทุกคนไม่เคยเห็นหรือว่าเคยเห็นก็มาดูมุมสูงด้วยกันนะครับ ว่าบรรยากาศเมืองปากซองมันเป็นยังไงนะครับ นี่เราก็กำลังจะเดินทางเข้าไปในตลาดนั่นเองนะครับ เราก็เลยมาบินรีวิวให้ทุกคนได้เห็นว่าภาพก่อนที่เราจะไปตลาดนี่มันเป็นยังไงนะครับ ภาพบรรยากาศจะประมาณไหนนะครับและท่านผู้ชมที่ดูอยู่ข้างหน้านี่ก็คือตลาดปากซอง ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศลาวใต้นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าของซื้อของขายค่อนข้างจะมีครบจบทุกที่ตลาดนี้เลยนะครับ ลูกค้าต้องการอะไรก็มีหมดนะครับ ตลาดแห่งนี้ก็ค่อนข้างจะครบจบเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีหลายส่วนหลายที่ให้เราเดินทั้งวันก็น่าจะไม่หมดนะครับ ตลาดตัวนี้ค่อนข้างจะโคตรใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นตลาดที่คึกคักแห่งหนึ่งในปากเชนั่นนะที่ทุกคนไม่ควรพลาดเวลามานะครับ ที่มาถึงตลาดปากซองก็ต้องซื้อของฝากของขาย หรือว่าซื้ออะไรติดไม้ติดมือไปให้ท่านที่เรามาเยี่ยมเยียนนะครับ ก็เป็นที่ตลาดแห่งหนึ่งที่เราแนะนำนะครับ เป็นช่วงที่สี่โมงห้าโมงนะครับ ค่อนข้างจะลูกค้าไม่ค่อยคึกคักนะครับ ถ้าช่วงเย็นก็ห้าหกโมงนะครับ ก็ลูกค้าค่อนข้างจะคึกคักในช่วงนั้นนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่พ่อค้าแม่ค้ากำลังตั้งของนั่นเอง หรือว่าตั้งร้านค้ามาขายนั่นเองนะครับ ก็วันนี้เราก็มารีวิวเร็วไปนะครับ เนื่องจากเรามีธุระที่จะไปต่อนั่นเองนะครับ ก็ให้ทุกคนดูแบบเผินๆนะครับนะครับ เผินแบบว่าดูแบบภาพบรรยากาศเอาซะส่วนใหญ่นะครับ ต้องบอกว่าที่เราบินวนไปเวียนมานะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ รอบตลาดนั่นเองนะครับ ตลาดแห่งนี้ก็อย่างที่เราบอกไปนะครับ ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ตลาดบ้านเมืองปากชองนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าเมืองปากชองก็มีท่องที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับ นอกจากที่ตลาดหรือว่าเมืองปากชองก็ขึ้นชื่อเรื่องน้ำตกนะครับ นอกจากตลาดแห่งนี้ก็ยังมีน้ำตกหลายแห่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าเนื่องจากมันเป็นที่ราบสูงแล้วก็เป็นที่ภูเขาซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีน้ำตกหลายๆที่แล้วก็สวยงามให้ท่านผู้ชมมาลองสัมผัสบรรยากาศนั่นเองนะครับ ก็ส่วนใครดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อคลิปหน้าจะไม่พลาดคลิปของเรานะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบสวัสดีครับ